อันพฤษภกาสวรรค์อีกทางกุญชร โททองเสน่ห์คมสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขบุญญสะอุจจโยติ ครับกราบนมัสการ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจาก กิเลสตรัสรู้ชอบได้ ด้วยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการอย่างสูงยิ่งแด่พระเดชคุณท่านพระครูประกาศสมาธิคุณและพระอาจารย์พระเถรานุเถระ พร้อมทั้งพระว่าที่วิปัสสนาจารย์รุ่นที่สิบสองกราบสวัสดีแก่สามเณร กระผมพระสากล สนฺตมโนครับจำง่ายๆครับเดินจงกรมอยู่เช้าๆทุกวันนะครับ ชอบครับการเดินจงกรมถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับเขาจะช่วยย่อยอาหารให้เราได้ที่ตกค้างนะครับ ร่างกายจะเบาขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเหงื่อออกนะครับไม่หนาวแล้วครับ ไม่หนาวแต่บางครั้งเมื่อท่านเดินไปเดินไปเดินไปอยู่ใต้ร่มไม้อาจจะขนลุกขนชันได้นะครับเพราะอะไรครับ มีการสัมผัสเกิดขึ้น อะไรก็ไม่ทราบทำให้ขนลุกได้แปลกปิติหรือเปล่าครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมีอะไรดีๆได้ครับ เหมือนกับพระธุดงค์ต่างๆที่เขาเดินไปในที่ต่างๆนะครับมีอะไรแปลกๆนะครับท่านมาที่นี่มาในลานบุญนะ ธรรมะยังอยู่นะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วก็จริง แต่ธรรมะยังอยู่นะครับแสดงว่าพระอรหันต์ยังอยู่นะครับพระอรหันต์ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้อาจจะมีบ้างก็ไม่แน่เหมือนกัน ครับทำไม่ได้ครับทางนี้คือทางสุดที่สุดแล้วครับ ทางที่สุดแล้ว การทำสมาธิหรือทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันมีมาก่อนแล้วครับมีมาก่อนแล้วท่านจะเหินเดินอากาศมีมาแล้วครับฤาษีหลายองค์ หรือว่าท่านเป็นฤาษีมาแล้วก็เหินเดินอากาศได้มีครับมีจิตใจทำให้เข้มแข็งและอาหารการได้นะครับด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิมานะทิฏฐิมานะนะครับ พยายาม ปลงจะบ้างแล้วแม่จำเนียรจะได้เกิดบุญเหมือนที่ข้าพเจ้า พระสากลได้กล่าวไว้เบื้องต้นว่าปลงจะบ้างเถิดแม่จำเนียรจะได้มีบุญบ้างการสั่งสมบุญ นะครับการสั่งสมบุญบุญไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับไม่ได้อยู่ที่เซเว่นนะครับไม่มีขายนะครับต้องบำเพ็ญเองท่านมาที่นี่ท่านมาเพื่ออะไรปฏิภาณกับตัวเองสัญญากับตัวเองว่า จะมาประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่สูงสุดแล้วนะครับวิปัสสนาจารย์ไม่มีใครก็สอนนะครับ นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วจึงนำมาเหมือนที่พระคุณพระเดชท่านท่านว่า เอา กำมือในเม็ดทรายนะครับกำมือใน ในกำมือในใบไม้ในกำมือในป่าจะน้อยหรือจะมากก็แล้วแต่ นะในกำมือนี่มีน้อยกว่าในป่านะที่ท่าน ท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์เขากล่าวไว้นะครับนะมีคติธรรมเยอะแยะครับนะ ครับมีคติธรรม ดังกล่าวแล้วนะครับบุญไม่มีขายนะครับกระทำเองที่นี่เป็นการที่บำเพ็ญ ที่กระทำของท่านท่านทำได้จริงๆนะครับท่านทำได้จริงๆไม่ได้ทำได้น้อยๆนะครับ นะมีการสัมผัสเกิดขึ้นบ้างอะไรบ้างก็ดูเอาเองการสัมผัสเกิดจากอาหารต่างๆนะครับอาหารที่เกิดขึ้นจากอาหารคำข้าวกลิงกระว่าอาหารผัสสะอาหารมโนสัญเจตนาหารมโนวิญญาณสัญเจตนาอาหารนะครับวิญญาหารมีอาหารมีอยู่สี่อย่าง ที่ท่านจะได้สัมผัสท่านฝันท่านก็มีอาหารเหมือนกันครับ เจริญด้วยวิเจริญด้วยความฝันก็ดีเหมือนกันนะครับท่านว่ามีความสุขดีเปล่าครับ นั่นแหละครับมีความสุขดีนะครับนะวิญญาณวิญญาณ วิญญาณอาหาร อาวะอาหารกลิงกวะอาหารคืออาหารที่คำข้าวที่บิณฑบาตมาทุกๆวันนะครับและจิตใจเกิดจากสิ่งที่เราบำเพ็ญกระทำขึ้นเกิดขึ้นการบำเพ็ญกระทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับท่านแล้วเมื่อท่านมีวิจารณญาณหรือมีโยนิโสมนสิการที่ภาษาพระเขาว่าโยนิโส มนสิการคือการพิจารณาบ่อยๆเนืองๆพิจารณาซ้ำๆซากๆทำแล้วทำเล่าทำอยู่อย่างนั้นนะบางครั้งนั่งจนตูดเมื่อยแล้วเดินไปเดินมาจนเท้าเจ็บแล้วนะก็ยังต้องต่อสู้ทรหดครับทรหดนะครับขันติไม่พอเราสั่งสมบุญไว้ มากน้อยเท่าไหร่เราไม่ทราบนะครับบุพเพกตปุญญาตาท่านสั่งสมบุญมาแต่ในปางก่อน ไม่รู้เลยเกิดมาชาตินี้บุญน้อยเกิดมาเป็นตาสีตาสาว่างั้นไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคน ทักษิณชินวัตรนี่ครับ นะแสดงว่าบุพเพกตบุญตาของเราเนี่ยมีน้อยเราต้องสร้างสม สั่งสมพรสวรรค์พรแสวงของเรานะครับสั่งสมพรแสวงแสวงหากระทำไปครับกระทำจริงๆนะครับกระทำจริงๆแล้วก็จะได้อะไรจริงๆผลมันมีมาแล้วครับผลมันมีมาแล้วครูบาอาจารย์ต่างๆที่กระทำและประพฤติมานะครับการกระทำอย่างนี้นะครับประเสริฐดีแล้วขออนุโมทนาท่านทั้งหลายด้วยที่ได้มาร่วมกันกระทำมีบุคคลจำนวนมากที่ไม่ได้กระทำแม้ว่าใครไม่รู้จักบุญบ้างเออ ใครไม่รู้จักบุญบ้างรู้จักกันนั้นเลยครับปัญญาน้อยแค่หางหุ่นก็ยังรู้เลย บุญนะครับไม่มีขายนะครับ มาสั่งสมนะครับบำเพ็ญกันสร้างกัน สามัคคีกันนะกายสามัคคีเดินจงกรมเรียงกันเป็นแถวนะกายสามัคคีทำให้เกิดความทิฏฐิมานะของเรานี้ลดน้อยลงเหมือนกล่าวครั้งแรกนะครับ กายสามัคคีบางครั้งตาซ้ายกับตาขวามันยังไม่สามัคคีเลย ในตัวเราคนเดียวกันนะนะแต่ทีนี้เรามากายสามัคคีกันร่วมกันปฏิบัตินะครับบางครั้งบางคราวเกิดการกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรบ้างก็ให้อภัยกันไปไม่เป็นไรเราเป็นพระนะครับให้อภัยกันมีการให้อภัยบ้างอะไรบ้างขอโทษครับนะครับขอโทษครับอภัยครับ นะแล้วปฏิบัติต่อไปให้มีความ อดทนพระว่าขันติขันตินั้นไม่พอแล้วครับขันติสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าเราต้องสั่งสมเราไม่มีวาสนานะครับไม่มีบุพเพกตบุญญาตา นะครับสั่งสมเอาพรแสวงของเราอาจจะมีประโยชน์ได้นะครับ ผู้นั้นไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้แต่เลือกกระทำดูได้ครับเลือกกระทำกันเองได้นะครับ เลือกกระทำกันเองบ้างเลือกเอาบุญกุศลต่างๆท่านรู้มาหมดแล้วนะทำกัน ในพระอภิธรรมก็มีนะครับ อย่างเมื่อท่านเดินไปแล้วบางครั้งบางคราวในรอบนี้ เกือบ หนึ่งกิโลนะครับเก้าร้อยกว่าเมตรได้ผมว่า ฮะเดินบางครั้งพันเจ็ดร้อยพันแปดร้อยเลยนะครับที่เข้าไปถ้าช้าๆก็พันแปดนะครับเดิน พันแปดร้อยถ้าไวๆหน่อยก็พันเจ็ดพันหกนะครับ เกือบกิโลนะครับ ครึ่งชั่วโมง รอบหนึ่งไกลเหมือนกันครับแต่ อาศัยว่าระยะทางมันแปลกแปลกดีครับ บางครั้งเดินไปเป็นช่วงช่วงช่วงอารมณ์มัน เปลี่ยนแปลงไปบางครั้งเหมือนกับจิตใจของเราบางครั้งเป็นคนบางครั้งเป็นเทวดาบางครั้งบางขณะเป็นพระพรหมเอ้บางครั้งก็เป็นพระได้เหมือนกันมานึกนึกดูในใจของตัวเองครับเดินเดินไปอารมณ์มันเปลี่ยนครับอารมณ์มันเปลี่ยนของธรรมดาแต่ทีนี้สติความระลึกได้ ต้องระลึกตัวอยู่เสมอครับสติสติ ประพฤติอย่างนี้สติดีมากครับแต่บางครั้งบางคราว เป็นมหาสตินะครับมหาสติสติตัวเดียวไม่พอต้องใส่มหาไปด้วย มหา มหา เขาว่าใหญ่เขาว่าโตอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ผมเรียนน้อย นะแต่ก็โอ้ยิ่งใหญ่เหมือนกันว่างั้น มหาสตินะครับ เมื่อกระทำแล้วเป็นมหาสติ ไม่ใช่สติน้อยๆนะครับ ผู้นั้นต้องมีบารมีคือการสั่งสมทำแล้วแล้วเราเราทำซ้ำๆซากๆทำหน้าเบื่อไว้งั้นนะครับทำซ้ำๆซากๆทำซ้ำๆซากๆพระเรียกว่าอะไรเอ่ยวสีนะครับ เป็นวสีครับทำบ่อยๆซ้ำๆซากๆชำนาญครับ ชำนาญบางครั้งหลับตาเดินไม่ได้นะครับ <laughs> ชำนาญแล้วหลับตาเดินไม่ได้แต่เดินคล่องครับมันสามารถที่จะทำให้สมาธิและจิตใจเข้มแข็งขึ้นแป๊บเดียวเลยครับ อาจจะเป็นผู้วิเศษได้ด้วยอำนาจของจิตนะจิตพิสดารจิตมันวิจิตร ในหนังสือมันมีครับจิตมันพิสดาร จิตมันอัศจรรย์แต่จะอัศจรรย์ได้ท่านต้องแสวงหามากๆครับ ไม่ได้เกิดเป็นลูกทักษิณชินวัตรนะครับ ต้องสั่งสมครับสั่งสมแสวงครับ อย่าไปท้อแท้ครับ อย่าไปท้อแท้ท้อแท้ไม่ได้เกิดมาเป็นคนแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์สูงแล้วจิตใจดีได้บวชได้บำเพ็ญภาวนา พระบางองค์ไม่ชอบหรอกครับภาวนาอยู่ที่วัดสบายกว่า แต่บุญกุศลนี่ครับใครเลือกได้ ครับชาตินี้มีแค่นี้ชาติหน้าท่านไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ ด้วยอำนาจของบุญกุศลท่านไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ บุญกุศลสั่งสมที่เราทำไว้มันจะส่งให้เราเองแม้บางครั้งบางคราวเผลอสติไปบ้าง ครับเผลอสติไปบ้างมันก็ไม่เป็นไรลุกแล้ว ล้มแล้วลุกใหม่ได้ครับล้มแล้วลุกใหม่ได้หลับแล้วปลุกได้ หลับแล้วปลุกได้ตื่นให้อภัยจิตใจมันเปลี่ยนแปลง จิตใจมันเปลี่ยนแปลงไวไวมากและ ไวยังไม่พอด้วยอัศจรรย์อีกต่างหาก อัศจรรย์อีกครับ การบำเพ็ญอย่างนี้ ขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอซ้ำๆซากๆไปเรื่อยๆชีวิต นะชีวิตรสชาติของชีวิตดี นะบางครั้งมันก็เจ็บหัวเข่าบ้างตึงหัวเข่าบ้างนะครับ รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ดีครับก็ดีได้อารมณ์ดีครับยิ่งเช้าๆนี่ได้อารมณ์ดีกว่าตอนเย็นครับตอนเย็นอากาศมันอบอ้าวนิดนึง ฮะเดินไปเนี่ยครับ ดีด้วยครับ เดินจงกรม ตัวเบาสบายครับ เบาสบาย ฮะลดความอ้วนได้เขาว่างั้นจริงครับเพราะการบริหารร่างกายของพระจะไปบริหารยังไงครับ เล่นยิมนาสติกเหรอ เอ่อเล่นอะไรเล่นฟิตเนสอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ เดินเดินจงกรมนี่แหละครับดีเดินจน เท้าแตกเลยครับ ก็ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรร่างกายอันนี้นะท่านมาด้วยอะไรเล่าท่านจะเอาสุขสนุกไฉนนะท่านจะเอาแต่สุขสนุกสนุกไฉนนะ ท่านมาตัวเปล่าท่านก็ไปตัวเปล่านะครับแต่บุญกุศลนี่ครับที่สั่งสมมาไว้ สามารถที่จะส่งผลให้ท่านไปได้ที่ได้สวรรค์ได้นิพพานดังที่ท่านกล่าวไว้นะอาจารย์ต่างๆนะครับด้วยอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาณเบื้องต้นจนถึงบัดนี้จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นยุไฟตามส่งให้พระวิปัสสนาจารย์ รุ่นที่สี่สิบสองเนี่ยจงประสบแต่ความสำเร็จประสบแต่ความสำเร็จทุกประการพร้อมทั้งจตุรพจน์จตุรพิธพรชัยสี่ประการมีอายุวรรณสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ทุกทิศาราตรีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยเธอ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ครับ พระคุณเจ้า ทั้งหลายก็ได้ สดับรับฟัง การบรรยาย การปรารภ เป็นธรรมะ บันเทิงก็ว่าได้ จาก หลวงพ่อสกลหรือ ท่านพระอาจารย์สกล ท่านพระอาจารย์สกลเนี่ย ก็มาจากลูกชาวนา เหมือนเราชาวท่านทั้งหลายนะ ไม่ได้เป็นบุคคลอื่นมา ที่ทรงความเป็นพระได้ในทุกวันนี้ก็เกิดศรัทธาเกิดความเชื่อ ออกจากจุดจุดเนี้ย ที่ได้นำพาพระอาจารย์สกล ได้ได้ทรงจีวรอยู่ทุกวันนี้ที่อยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสได้ ที่มีสติและปัญญาได้ ก็เริ่มต้นเหมือนพวก เราท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่แหละ เหมือนกับเขาว่า ของดีไม่มีขาย ใครอยากได้ทำเอาเอง มันเป็นของส่วนตัว เรื่องวิปัสสนาอะไรต่างๆนะมันไม่มีขายนะท่าน นี่คือเป็นครูบาอาจารย์แนวหน้าอีกท่านหนึ่งคือพระอาจารย์สกลนะ จึงได้มาปรารภมาให้แสงสว่าง แก่พระคุณเจ้าทุกๆรูปที่เข้าร่วมโครงการพระวิปัสสนาจารย์ เมื่อก่อนตัวท่าน ก็ไม่มีอะไร ทุกวันนี้เกิดศรัทธาขึ้นมาได้ เกิดความเชื่อขึ้นมาได้ ไม่งั้นก็ไปรับใช้ใครก็ไม่รู้ ไปวิ่งไปเป็นลูกเขยใคร <laughs> ไปแล้วป่านเนี่ย อยู่ที่นี่ ประพฤติปฏิบัติ มันเป็นของที่ทำไม่ยาก ไปไกลจนเราไม่สามารถที่จะเอื้อมไปถึงได้ ทุกคนเอื้อมถึงได้นะครับ ฉะนั้นแล้วตัวผมเองก็ขออำนวยอวยพรให้หลวงพ่อสกลครูบาอาจารย์ มีพรรษายืนยาว อายุมั่นขวัญยืน ตลอดกาลละนานเทอญ
พักสิบนาที
พักสิบนาทีนะ